สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับขึ้นมาแล้วครับทั้งเพลงลิขสิทธิ์ทั้งอุ้ยมันเปิดใช้มือนี่ครับเนาะคือศูนย์หาอยู่หากินยากแท้เนาะอันนี้ก็เสาแรกแหกมันครับกับเสาเอกเสาโทมื้อนี้ครับโอ้ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้วเอออันนี้ผู้แคนสร้างเออเปิดเพลงลิขสิทธิ์โอ้ยอ่อนซ้อนไหลอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะพี่น้องเพราะอาจจะปิดเสียงไว้อืมบ่แม่นว่าเลือกเพิ่นล้อมให้เอาล้อมเอาดินี่บ่ได้เจ็ดมื้อพุ่น
เพิ่นเลือกเสาเอกเสาโทได้สวยเนาะ
อืม
บางวันสิเขาจะเลือกเป็นคู่แล้วเขาจะเลือก
สาวงามสาวงามครูเดี๋ยว
เราสั่งล้อมเอาก็สั่งเฮ็ด
เอาไปให้เรา
ใส่ถุงใส่ใส่ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็สั่งยัดจั่งซี้แล้วยัด
<laughs> สามร้อยให้เราโหลดเพราะเรามาเฮ็ดหนังให้เราหลายอย่างถือนี่ไปเลยเออเอาผูกแขนสร้างแล้วครับทางคุณ
นั่งคนหนึ่งนั่นก็ไกลนี่
เออเป๊ะ
เอาสองห้อง
เดี๋ยวจัดการให้เลยมื้อนี้ค่าให้แฮง
เอาสองห้องก็ยังนั้น
เออสิให้ก่อนพอได้ไปอันนี้ก่อนข้อยสิบ่ได้อยู่ซั่นนี่อ้ายผมสิบ่ได้อยู่ซั่นนะฮะผมอยู่ฮอดมื้ออื่น
ว่าไป
ไปกรุงเทพไปวันที่
เฮ็ดงานยาวเลยบ่ยาวเลยบ่
ไปฮอดมื้อใดบุนี่อันนี้สิมื้อนี้ก็สิได้ตั้งเสาซะก่อนเด้เนาะ
แม่นตั้งเสามื้ออื่นสิไปเก็บงานพุ่น
อืม
แล้วสิกลับมาพี้พุ่นตั้งเสากับสิล็อกคอเสาเหล็กขึ้นล็อกคอเข้าไป
ตีก็เขากำปั๊บเอาแน่นๆอันจะสิว่าผิดชาติหน้าเสาควรเอ้ยเอาง่ายบ่ว่าอย่างไรเอาไปบ่
ซื้อเหล้าขาวมาเลยเด้อ
ไปขาไปใส่โค
ว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่า
ดีมีแห้งเด้อตั้งใจตั้งใจพวกกันหารหาพันกันหายความเป็นเล่นต่างๆให้แล่นขึ้นไปสู่เขาต่างไปสู่พันผ่านไปอยู่ เอ่ออันนี้อ่างปลากั้งวิ่ง
พาเว้ากับพ่อใหญ่น่ะพาเว้าก่อนเนาะเอาข่อยบ่เอาข่อยบ่นี่เนาะ
เออ
เจ๊กเขาบอกว่าจังซาน
แต่จังว่านี่แหล้วกับพ่อใหญ่พาเว้าเนาะ
อ้วชอบ อ้วชอบลือนะว่า บ่ อ้วชอบลือนะเขาว่าเขาบอกว่าเอาข่อย
ก็วางสั้นแล้วเก๊กเขาก็วางสั้นแล้ว
เขาบอกว่าเอาข่อยได้อ้วชอบลือนะหรือไปกับอ้วเลยไหม
กับพ่อใหญ่นี่ล่ะพาว่าก่อนก่อนสิ
เดียวลุกไง
ลุกลุกแล้วก็พ่อใหญ่
ไอ้ชื่อว่าไหม
เอ้ย
คนแล้ วพ่อใหญ่ล่ะพาลุก
เอ้ย
อ่ะแล้วแล้วมานี่ซุ่มนี่โปรดได้แล้ว
ครับครับ
เอาไปใส่ห้าง
ผมครับ
บูชาเฮาอันนี้ก็เอา
เอากุญแจรถ
หยอดลงหลุมนี่ก็ได้
เงินอยู่ในกระเป๋า รถ
ด้วยฟักทองเงินเงินทองจังไรเขาไหลทองคนละซ้อนคนละซ้อน
ก็มีเงินสดอยู่สองร้อยอยู่ สภาพบ่เด้อ อ่าสวัสดีครับพบกันคลิปต่อไป